IELTS คืออะไรเตรียมสอบยังไงดี IELTS คือการทดสอบทางภาษาอังกฤษสำหรับคนที่ต้องการเรียนต่อในต่างประเทศ หรือในประเทศไทย การสอบ IELTS มีความสำคัญอย่างมาก ด้วยเหตุว่า IELTS เป็นการทดสอบที่ได้รับการยอมรับและใช้กันทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบความสามารถในการอ่านการเขียนการพูดและการฟัง ลักษณะของการสอบ IELTS มีสองประเภทได้แก่ IELTS Academic ใช้เพื่อการศึกษา และการเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีโทหรือปริญญาเอก IELTS General Training ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทั่วไป เช่นใช้สำหรับการทำงานออกไปเดินทางหรือใช้สำหรับการฝึกภาษา แล้วโครงสร้างข้อสอบ IELTS เป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างเรียบง่ายเข้าใจง่าย เพราะแบ่งออกเป็นสี่ทักษะอย่างชัดเจน ได้แก่การฟัง listening มีจำนวน สี่สิบ ข้อแบ่งเป็น สี่ ส่วน ระยะเวลาในการทำข้อสอบ สามสิบ นาที ทักษะต่อไปคือการอ่าน reading มีจำนวน สี่สิบ ข้อแบ่งเป็น สาม ส่วน ระยะเวลาในการทำข้อสอบ หกสิบ นาที ทักษะถัดไปคือการเขียนหรือ writing มีจำนวน สอง ส่วน โดยแต่ละส่วนจะต้องเขียนเรียงความที่โจทย์กำหนดไว้ระยะเวลาในการทำข้อสอบ หกสิบ นาที ทักษะปิดท้ายคือการพูดหรือ speaking มีจำนวน สาม ส่วน โดยแต่ละส่วนจะเป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องที่กรรมการสอบกำหนดไว้ระยะเวลาในการทำข้อสอบ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นาที คะแนน IELTS แต่ละส่วนจะมีคะแนนเฉลี่ยรวมกันเป็นผลลัพธ์ของการทดสอบหรือที่เรียกว่า band score คะแนนที่ได้จะอยู่ในช่วง ศูนย์ถึงเก้า โดยในการเข้าเรียนต่อในประเทศหรือต่างประเทศ โดยทั่วไปจะต้องมีคะแนน IELTS อย่างน้อยประมาณ หกจุดห้า ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของแต่ละสถาบันแต่ละสาขาวิชา เอาละทีนี้ก็มาถึงเทคนิควิธีเตรียมตัวก่อนสอบ IELTS ทำได้ง่ายๆ เช่นอ่านหนังสือเตรียมสอบคู่มือสอบ IELTS ฉบับเร่งรัด และฝึกทำโจทย์จากหนังสือเพื่อเข้าใจวิธีการทำและปรับปรุงทักษะที่เรายังอ่อนอยู่ มีอีกเทคนิคคือฟังพอดแคสต์หรือวิทยุภาษาอังกฤษ ไม่ก็ดูรายการข่าวภาษาอังกฤษ เพื่อช่วยเพิ่มทักษะการฟังและการพูด และควรเปิดซับไตเติลเมื่อดูหนัง เพื่อช่วยให้เราเข้าใจในภาษาอังกฤษ สรุป IELTS เป็นการทดสอบทางภาษาอังกฤษที่มีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ต้องการเข้าเรียนต่อในต่างประเทศ และสถาบันการศึกษาชั้นนำในไทย IELTS ได้รับการยอมรับและใช้กันทั่วโลก และที่สำคัญค่าสอบค่อนข้างสูง ดังนั้นการเตรียมตัวก่อนสอบ IELTS จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้สามารถผ่านการทดสอบได้อย่างสมบูรณ์ และได้คะแนนที่สูงที่สุด โดยใช้เงินและเวลาน้อยที่สุด